เฮ้ย
ครับ
เออสวัสดีครับคุณผู้ช่วยผู้กำกับ
ฮะ
Yes I do.
ดูดูอะไรวะ
<laughs> บัดนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้ว คุณบุญนพณัฐ จะรับคุณบอง บองชู มากะลองตะเลบู เป็นภรรยาหรือไม่
ไม่หลับไม่หลับช่วยกูด้วย
ไม่ทันแล้วค่ะไม่ทันแล้วค่ะ
ไปแล้ว
แล้วน้องบอง
รับค่ะ
ไม่รับ
รับค่ะเอานิ้วมาค่ะ ว้ายน้องบองมีผัวแล้ว
แม่
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ
ไม่เอา แม่
ผัว รับนะ